ถึงแล้ว ที่ว่าอะไรนะ
ถึงที่จุดหมายแล้วนะคะ ที่นี่ปูแสมเยอะแยะเลย มีปลาตรีนด้วย เหมือนปลาตีน
อืม ไม่เคยเห็น ไป
มาค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศภายใน โฮมสเตย์นะครับ ข้ามสะพานเดินเข้ามาข้างในก็จะเป็น จุด เช็คอินลงทะเบียนเข้าพัก นะขวามือแต่เราดูวิวทางซ้ายก่อน นะฮะวิวทางซ้าย เราสามารถเดิน รอบๆที่พักได้เลยมันเป็นทางเชื่อมกันหมดถ้าขี้เกียจเดินก็มีจักรยาน ถ้าขี้เกียจปั่นจักรยานก็พายเรือ นะทางด้านนั้นจะมีเรือจอดไว้ ให้เราพายเล่นได้ นะนี่เป็นอาคารสำหรับ นั่งทานอาหาร มีมื้อกลางวัน มื้อเย็น แล้วก็อีกมื้อหนึ่งคือมื้อมื้อเช้าก่อนที่เราจะเดินทางกลับ นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน อ่ะพร้อมยัง ทำไร ลุยไหน โอ้โห นี่โอ้โห ท่าทางระมัดทะแมง อ้าวไปสตาร์ทเครื่อง <laughs> ดูเด้ เตรียมเสบียงครับโซดา
เปล่ากินคนเดียว
อะไรนะฮะ
กินคนเดียวนี่กินสองคน
ก็สองคนนี่แหละแต่ไม่เยอะหรอกไม่เป็นไรเอาอะไรอีกพี่ ลิมูซีนลิมูซีน นะครับนี่คนขับลิมูซีน โอ้เครื่องแรงเครื่องแรง มีกระตุกนิดๆให้สะดุ้งเบาๆ ถอยดีแต่อย่าทิ่มเสาอะน้อง นี่ อ่า รอบบึงรอบบึง
เคสี่เหรอ
นี่ไงห้อง เค สี่ โอเค อ่ะ ดูในห้องนะครับ เปิดประตูเข้ามาปุ๊บเดินตรงมาเรามีระเบียง เป็นระเบียงนั่งเล่นที่ด้านหลังห้องนะฮะวิวเดียวกันกับตอนที่เราเข้ามาเป็น บึงน้ำ ระเบียงนี้เป็นระเบียงยาวนะฮะด้านซ้าย ห้องที่พักนี่เป็นห้องมุม มุมถ่ายรูปค่อนข้างเยอะเลย มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีทางเชื่อมกันรอบ โฮมสเตย์ เป็นบริเวณโดยรอบ วิวดีฮะ อากาศดี มีฝนตกนิดหน่อย
ฮัลโหล ฮัลโหลคุณนภัสคุณจะไปไหน
ดูเหยี่ยวดูเหยี่ยว เหยี่ยวแดงเหยี่ยวแดง เล่นซะจักรยานสีแดงแป๊ดเลย ได้แล้วต่อหน้าบ้าน แล้วฝนตก
แม่ไม่มีลม
เออรู้แล้วไป มา ตอนนี้ก็ถึงเวลาไฮไลท์ของวันนี้ละ เป็นมื้อเย็น อาหารก็ตามที่เห็นนะฮะ
ไม่ได้เปิด
มีน้ำพริกไข่ปู มีต้มยำปลา แล้วก็มีปลาราดพริก มีกุ้ง แล้วก็เด็ดสุดก็คือปู อันนี้ครับ
ตัวเท่าหน้าไหม เดี๋ยวดู
ที่เห็นว่าปลามันตัวเล็กกุ้งอะไรพวกนี้จัดมาเป็นเซตเล็กเนี่ยเพราะว่า
ตัวเท่าหน้าไหม
เรามากันสองคนฮะ ถ้ามาจานใหญ่เราจะกินไม่หมด มันจะเสียของ ว่าแล้วเริ่มกันเลยดีกว่า หิวละ ผ่านไปครึ่งชั่วโมง เครื่องยังเดินไม่ตก ปูหมดไปสองตัว เป็นไงหลอด โอเคเปล่า อะไรคือโอเค <laughs> ไม่หยุดเลย เอาไปพร้อมยัง นี่ โอ้โห นี่เรามีฮาร์เลย์สองลำนะ เดี๋ยวเราจะขี่ฮาร์เลย์ ดูวิวแถวนี้ก่อน เป็นฮาร์เลย์เดวิดเจียงนะ ไม่ใช่เดวิสัน ไปทางนี้ ไปเรื่อยๆ อ่า ไป นำไปเลย เอาอีกแล้วเหรอบันไดอีกแล้วเหรอมา <laughs> เร็ว เร็วเตี้ยเร็ว เร็วเตี้ย ไหวเปล่า
โอ้เย
เร็ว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 
โอ้เยโอ้
หาอะไร หืม
น้ำใส
เฮ้ยแต่น้ำฝั่งนี้มันใสนะ
บอกว่านี่ไงที่บอกว่ามันเหมือนน้ำก่อยตรงนี้มันเป็นน้ำก่อย
เหรอ แต่น้ำฝั่งนี้ใส เป็น แนวป่าชายเลน ปะ เฮ้ยแต่มุมนี้โอเคอ่ะบ้านพักตรงเนี้ย เนี่ยมีศาลาตรงกลางด้วย ปาร์ตี้ได้เลย ปะเร็ว ครับหลังจาก อิ่มหนำสำราญกับมื้อเช้าแล้ว มาเดินสำรวจกันหน่อยเมื่อวานเราไม่ได้ไปเดินไหนเลยเพราะว่า เช็คอินเสร็จ ฝนตก มีไปนั่งล่องนั่งแพที่เป็นแพเปียกไปดูเหยี่ยว แป๊บหนึ่ง แล้วก็กลับที่พักนี่นะ วันนี้เราจะมาเดินสำรวจหน่อย มีอะไรบ้างรอบๆนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูกัน จุดแรกนี่เราข้ามสะพานมานะฮะมาส่วนที่เป็นเกาะกลางน้ำ ก็มีป้ายเสน่ห์ทะเลจันทร์ นะฮะลิบๆตรงนั้นนั่นเป็นสระว่ายน้ำที่บอกว่าเป็นสระว่ายน้ำอยู่กลางทะเลนะเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน
พาวันนี้จะพาเล่นน้ำใส่ทูพีซ
<laughs> ทูพีซ เอาจริงเหรอ
ตอนนี้จะได้ถึงประจวบ สามสี่
เห็นอะไรนะ
เห็นบอดี้
นี่นะมีนะครับมีนี่สระน้ำ สระน้ำ ไม่ใช่น้ำทะเลนะครับนี่ใสสะอาดแจ๋วสีฟ้า กริบเลย
น้ำใสด้วย
อ้าวโดดไปดิ จากสระน้ำปะเดี๋ยวเดินรอบๆเกาะที่เป็น เกาะกลางน้ำ จะมีทางเป็นทางไม้นะฮะ แต่ไม่รู้ว่าทำมาจากไม้อะไรผมเหยียบแล้วโยบยาบเหมือนกัน มีเสียวมีเสียว
อันนัก
<laughs> มั่วป่ะเนี่ย ฮะกูรู้หรือกูรู้ อ่ะตามไปฮะตามกูรูไป กูรูจะพาเดินดูรอบๆนะฮะ นี่ โอ้
แล้วเขาก็จะแตกยอด
กูรูครับ
เขียว
อ่านี่ต้นอะไรครับกูรู เขาบอกว่ากูรู
เออระวังสะดุดพลาดนะคะ
ไปเดินไปโอเค เลยครับ
ที่เราก็
มันจะเป็นทางเชื่อมนะเดินเล่นได้ตลอดเลย
เลี้ยงนกกระจอกเทศดูรังมันสิคะ
ไหน
รังเบลเลอร์เลย
<laughs> ทางอะไรนะ โอเคเมื่อกี้เห็นอยู่ตัวก็ไปนั่ง นะฮะมีทางเชื่อม จากทางที่เป็นเกาะกลางน้ำเนี่ยมันเชื่อมต่อไปยังที่พักได้สามารถเดินข้ามสะพาน ริบๆไปโน้นนะฮะไปยังที่เป็น จุดที่พักรอบๆบึงได้ เป็นเป็น จะกลับแล้วเจอกันข้างหน้าโปรโมทที่พักหน่อย
เสน่ห์เสน่ห์จันทร์ครับ มาเรื่อยๆนะครับ บริการเต็มที่เลยครับ
บริการดีมีฟอร์มูล่าส่งถึงห้อง <laughs> โอเคขอบใจ see you อ่ะหมดเวลานี่ขากลับครับ ขากลับนี่ เรือวีนะครับ นอกจากเราก็มีคนเรือ